สวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ
แท้จะเป็นอย่างนี้เลย แท้แบบ 100% แน่นอนครับ
เช้านี้เราก็จะมานี่ Honda ข้ออ่อนนะครับ UMR 435 นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นของแท้ทั้งชุดนะครับ แท้เอเชียฮอนด้า
จะไหม
ลังหนึ่งเขาก็จะใส่มา2ตัวครับ
แล้วพวกระบบของตัวแท้เนี่ยครับพ่อ
แท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ตัว
UMR 435
การสะเทือนเขาจะเป็นสปริงครับ
อืม
ถ้าทั่วไปส่วนมากจะเป็นกันสปริงแบบ
แท้เขาจะเป็นผลิตไทยนะครับเป็น
ลูกยาง พวกเครื่องการผสม
โรงงานเอเชียนฮอนด้าครับ
อ๋อ
นี่รหัสเครื่องก็จะเป็น CY8 นะครับ เป็นแท้ทั้งชุด ล้อหลังเขาก็จะเป็นโฟม
เออนี่ ถึงจะทนทานเนี่ย
ครับ
มูลูกยางบ่ทนได้
การสะเทือนที่เป็นสปริงครับ
ลูกยางเขาจะขาดเร็วครับพ่อ
เออมูลูกยาง
ถ้าเป็นพวกลูกยางโดนน้ำมันแล้วทีนี้เปื่อยครับห้ามแห้งครับ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการทดสอบ
ถ้าแห้งนี่จะสึกเร็วมากครับ
อืม
เพราะว่าเขากัดกันเองครับเขากัดระหว่างสายกระปอกครับ
เออ
เราก็เลยต้องพยายาม
แล้วก็ระหว่างช่วงขาด
ใส่บ่อยๆ
ก้านแขนกับก้านอ่อนต้องให้เข้าล็อกนะครับ ก็จะมีหัวท้าย หัวท้ายก็จะเข้ากันไม่ได้นะครับ
ส่วนมากคนไหนก็บ่อยากใส่กินดีแล้ว
ใช่ครับ
ตัดมาแล้วก็
ฝั่งนี้
บาง
วางไว้
ก็จะล็อก
คนก็
ยามใหม่
ปลายนะครับ
ไม่รู้
ส่วนฝั่งนู้นก็จะปลดได้
เออว่าบ่รู้แล้วมันแล่นล่ะ
ก็จะมีตะขอไว้สำหรับปลด
ปกติก็บ่ให้มันแห้งตาบ่เอาน้ำมันเครื่องหยอดไว้ หยอดสายมันเนี่ย
ก็จะตีได้
ถ้าเราเอาน้ำมันเครื่องหยอดมันก็หยอดได้แต่ว่ามันไหลหนีครับ
เออมันทนอยู่คือกระเบียวเนาะ
ต่อไปเราจะสอบประกอบส่วนด้านหลัง
กระเบียวได้อยู่
พวกนี้
เออ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะขอนะครับ กดได้สามารถกดได้แล้วเราจะใช้งาน
แล้วพอกดตรงนี้ลงครับนี่ ปึ๊บนี่
โอ้เวลาใส่
เรียบร้อย พอเข้าเขาจะเข้าล็อกของเขาเอง นะครับ ถ้าเราใส่ถูกวิธีจะใส่ง่ายครับ ใส่ไม่ยาก แต่ส่วนมากบางคน หมุนไปหมุนมาก็ไม่เข้าเพราะไม่ดูล็อกเขาครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทดสอบเครื่องนะครับ
เขาไม่ดูล็อก
ขออีกขั้นนะครับ ก้านแท้นี่ครับก็จะเป็น ชุดไขกันเร่ง2ชั้นครับนี่ครับตรงนี้เป็น ตรงนี้ขั้นแรกนะครับอยากแรงก็เรากดตรงนี้ได้ นี่ครับหรือสามารถปรับตรงนี้ได้ครับ
โอ้
ก็จะมีตัวปรับ
เร่งตัวเทิงก็ได้ตัวต่ำก็ได้
ใช่ครับ
ถ้า
นี่จะมาถึงขั้นตอนการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับขั้นแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะครับใส่พอดีปาก
น้ำมันเครื่องก็จะประมาณ100 ซีซีนะครับหรือตั้งให้ตรงล็อกให้เข้าเสมอ ปากแข้งพอดีครับ